เคลื่อนขบวนมาแล้วครับ งานบริจาคทรายครับ ที่อำเภอลำดวนครับ วัดหลวงตาแก่น ทีมงานรถดำก็มาหลากหลายครับ หลายสิบคันเลย ก็ อีสุบำรุงยนต์ครับ <laughs> รถเยอะมากครับหลายสิบคันเลย อยู่แยกไฟแดง อำเภอลำดวนครับ โอ้ น่าจะเกิน20 คันนะผมว่าเนี่ย โอ้สายบันเทิงครับ มีเครื่องเสียงด้วย ยังไม่หมดครับ ยังตามกันมาเรื่อยๆครับ ยังไม่หมดครับทีมงานเสียอัน สารใต้น้ำแต่งครับ โอ้ ทีมงานอูเถื่อนครับ โอ้รถเยอะมากครับ ยังไม่หมดครับ ตามกันมาเรื่อยๆ โอ้ อันนี้มี รถขุดมาด้วย แต่คันสวยๆเลยครับ โอ้คันนี้น่าจะ มาจาก รัตนบุรีหรือเปล่า ยังไม่หมดครับยังไม่หมด ยังไม่หมดมาเรื่อยๆครับ ยังไม่หมดยังไม่หมด สารใต้ดำแต่งครับ ทีเด็ดเมืองสุรินทร์ครับ เดก้า มีเครื่องเสียงด้วยครับ
ขอเสียงวัยรุ่นหน้ารถหน่อยแล้ว
โอ้ดังดีมากเลย โอ้รถเยอะมากครับพี่น้อง หลายสิบคันเลย โอ้รถสีเลิฟครับ ทีเด็ดจอมพระ มีที่จอดพอหรือเปล่า ร็อกกี้ครับ ยังไม่หมดครับตามกันมาเรื่อยๆครับ โอ้มีกระบะด้วยครับ นี่กระบะดำครับ กระบะดำ นู่นครับยังอยู่ติดอยู่ในซอยกันเป็นแถวเลยครับ <laughs> ขบวนยาวมากครับ น่าจะโอ้โหโอ้โอ้ <laughs> ครับตามกันมาเรื่อยๆครับ เดก้า ส่วนมากมีแต่ทรายครับ บริจาคทราย ก็มีเจ้าหน้าที่มากั้นรถให้ครับ ที่จอดจะพอหรือเปล่าครับ เยอะมากครับ ชมกันเรื่อยๆครับ เลยมาเลยมาเลย เลย ตรงนี้รถติดครับ โอ้รถติดยาวเลย โอ้ มีลั่นเทศบาลนะครับ <laughs> ลั่นเทศบาลเลย สารใต้น้ำแต่งครับ แต่คันเด็ดๆเลยครับงานนี้ครับอำเภอลำดวนครับ โอ้ ปล่อยรถฝั่งนี้มาก่อนครับ ยังเหลืออยู่ปิดท้าย3คันครับ ไม่แต่คันละล้อครับ เหลือ2คันครับปิดท้าย เยอะจริงๆครับนับไม่ถ้วนนะเนี่ย มีรถ ท้ายขบวนครับ ผู้จัดการอิสุบำรุงยนต์ครับ โอ้ ขบวนยาวมากครับ โอ้เอี่ยวลั่นทุ่งเข้าไปก่อนเขาเลย อยู่วัดหลวงตาแก่นครับอำเภอลำดวน รถติดครับ <laughs> ไปไม่ได้ ต้องอ้อมครับอ้อมไปอีกฝั่งหนึ่งครับฝั่งข้างโรงพักอำเภอลำดวนครับ โอ้ ทางนู้นเลยทางนู้นเลย ปล่อย ช่วงที่รถติดครับ ต่อ โอ้ยังติดอยู่ฝั่งนู้นครับ เดี๋ยวเราไปดูที่เทกันเลยครับ